สวัสดีนะครับ คลิปนี้เราพามาชม dmax 4 ประตูนะครับ คันนี้เป็นชุดเครื่องเสียงเป็นชุด 12 นิ้วหลังเบาะนะครับ คันนี้เป็นรุ่นค่อนข้างใหญ่ นะครับ ใช้สินค้าเกรดชั้นนำระดับโลกทั้งหมดเลยมาฟังเสียงกันนะครับ
ถึงสระบุรีเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาก็จะถึงโคราช เมืองหญิงมาเก่งกาจประวัติศาสตร์และงดงามนักหนา จะว่าเป็นลาวก็ไม่ใช่เป็นไทยบึก แต่ถ้าก็เป็นคนตา เขาเรียกพวกฉันว่าคนอีสานคนบ้านนอกของนา ถึงโคราชบ้านเอง บ้านเองแล้วไม่ต้องเกรงใจกันหรอก แต่อย่ามาลงมาหลอกมาล้อหลอกมาล้อกันเนินนา มาสูบยามากินเหล้ามากินข้าวให้สนุกแฮฮา ละลองเพลงสามชาฮาลิปโซแบ็คแมนกูแน่นอน คนบ้านนอก แต่หัวใจ อยู่กลางทุ่งกลางดอน มันไม่เก่งไม่กลางเขาไม่อีกันแค่เก่งงานมา แต่ว่าอยากเป็นนักร้องเป็นหมอเพลงชอบร้องเพลงเรื่องเพลง คนโคราชกันเอง กันเองแล้วไม่ต้องเกรงใจกันหรอก แต่อย่ามันคนละแบ่งเนื้อของคนแบ่งเนื้อของชอบหลอกหัวกันเอง
โอเคนะครับก็ เปิดให้ฟังอยู่ประมาณ 50% นะครับ เพราะว่าเปิดดังกว่านี้ในมือถือก็จะ ลำโพงมือถือก็จะรับไม่ไหวแล้วนะครับ เป็นชุด 12 นิ้วหลังเบาะนะครับ เบาะยังคงใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ นั่งสบายเลยนะครับ ขยับนิดเดียวนะครับ เบาะด้านล่างก็ยังคงล็อกได้เหมือนเดิมนะครับ ชุดนี้ฟังดังเอามันเลยครับ เบสในพื้นสะเทือนเลยนะครับ เบสนุ่มลึก นะครับ แล้วก็แรงมากนะครับ แถมรถยังใช้งานได้เหมือนเดิมเลยนะครับ เบาะ ขยับเพียงแค่นี้เองนะครับ ตู้เล็กๆนะครับ อันนี้เพิ่มเติมงานเปิดหน้าดอก 2 บานนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมคาปา 500 ฟลัดนะครับ อยู่ฝั่งนี้ ชุดใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ควรจะมีนะครับ เพราะว่าค่อนข้างกินไฟเยอะนะครับ ถ้าไฟไม่ดีเสียงก็มาไม่เต็มนะครับ คันนี้เป็นชุดนี้เลย นะครับชุดโปรโมชั่น 68,900 บาทนะครับ จากราคาปกติ 90,000 บาท นะครับ sub bass เป็น 12 นิ้ว X Series 2022 คันนี้ขยับ Power Amp เป็น 2400.1D นะครับแล้วก็ Power Amp ขับเสียงกลางนะครับเป็นแบรนด์ DS8 รุ่นใหญ่ 1,200.4 นะครับคู่หน้าเป็น 8 นิ้ว Orion X TX 854 นะครับ 2022 แล้วก็คู่หลังเป็น D18 นะครับ Pro FU 8.4 นะครับ สวยงามมากเลยนะครับเพิ่มเติมงานไฟขอบซับไฟหลังตู้นะครับ ดูเรียบหรูอลังการเลยนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสนใจก็จับจองคิวกันได้เลย